แห่ส่องกันรัวๆ สุนารีราชสีมา กลับไปทำบุญบ้านเกิดที่โคราชโพสต์ข้อมูลครอบครัวชัดๆทั้งวันเกิด วันเสียชีวิตพร้อมเลขบ้านแปะคอหวยไม่พลาดตีเลขเด็ดงวดนี้ ตัวเลขแน่นมาก ทั้งปีเกิดวันเสียชีวิตและบ้านเลขที่ นักร้องลูกทุ่งระดับตำนานสุนารีราชสีมาทำเอาเหล่าคอหวยหู พึงหลังเจ้าตัวโพสต์ภาพ และข้อความระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่พร้อมเผยรายละเอียดต่างๆแบบจัดเต็มระหว่างเดินทางกลับไปทำบุญที่บ้านเกิดในจังหวัดนครราชสีมา โดยในโพสต์ระบุว่า พ่อเทียนสอนนาเกิดปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมอายุ เก้าสิบสอง ปี แม่ยมสอนนาเกิดปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสียชีวิตวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมอายุ เก้าสิบหก ปี มีลูกทั้งหมด สิบเอ็ด คน ลูกๆเกิดที่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับหนึ่ง บ้านที่พ่อแม่อยู่ก่อนเสียชีวิตเลขที่ หกสิบสี่ เลขเด็ดมาเต็มคอหวยจับตา หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปบรรดาคอหวยต่างแห่ตีเลขเด็ดกันเพียบโดยตัวเลขที่ถูกจับตามองได้แก่ หกสิบแปด เจ็ดสิบเอ็ด หกสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบหก สิบเอ็ด หกสิบเก้า หกสิบสี่ และเลขชุดสองตัว สามตัวจากวันเกิดและวันเสียชีวิตของพ่อแม่ งวดนี้ใครยังไม่มีเลขในใจรีบจดด่วน เพราะสถิติแล้วเลขจากบ้านคนดังมักพาโชคมาให้เสมอ